สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์สายชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โดยคุณครู Oily Nanthisa กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศสำนักงานเขตจอมทองกรุงเทพมหานคร โรงเรียนวัดไซถาวรพรหมานุกูลค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาเจอกับคุณครูอีกแล้วนะคะ กับการเรียนออนไลน์ภาษาอังกฤษนะคะ ในวันนี้นะคะเป็นเรื่องง่ายๆ แต่ว่าเป็นเรื่องที่นักเรียนบางคนอาจจะมองข้ามไปแล้วทำให้เราไม่สามารถอ่านภาษาอังกฤษได้หรือสะกดภาษาอังกฤษได้นะคะ ก่อนที่เราจะเรียนนั้นนะคะ มาดูคลิปวิดีโอกันก่อนนะคะ ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ
Jack Cartman! Kids Music Channel!
โอเค
Alphabet, alphabet, alphabet zoo. Let's all move like the animals do. Raise your paws, give a roar like the lions do. Alphabet, alphabet, alphabet zoo. Let's say the letter, the letter sound, and the animal. A, alligator. B, B, bear. C, K, cougar. D, D, deer. E, E, elephant. F, F, falcon. G, G, gorilla. H, hippopotamus. I, iguana. J, J, jaguar. K, K, koala. L, L, lion. M, M, monkey. N, N, newt. O, A, otter. P, P, penguin. Q, Q, quail. R, R, rhinoceros. S, S, seal. T, T, tiger. U, umbrella bird. V, V, viper. W, W, walrus. X, X, like in fox. Y, Y, yak.
Z, Z, zebra. Alphabet, alphabet, alphabet zoo. Let's all move like the animals do. Raise your paws, give a roar like the lions do. Alphabet, alphabet, alphabet zoo.
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอที่เกี่ยวกับ Alphabet นะคะหูยคุณครู ทำไมเอา
Let's be friends.
Alphabet มาเลยล่ะคะ
Place your mouse on my guitar and click the red subscribe.
ทำไมเอา Alphabet มาเลยนะคะ ถือได้ว่าคือนักเรียนก็เรียนมาเยอะแล้วนะคะ บางคนนะคะเรียนมาคิดดูเรียนตั้งแต่อนุบาลนะคะ แต่บางคนก็ยังมองข้ามในเรื่องของการอ่านภาษาอังกฤษอยู่นะคะ ซึ่งตัวนี้ถามว่าทำไมครูต้องเอารูปเอาเรื่องนี้มาให้คุณดูนะคะ คุณจะได้ยินนะคะที่เขาพูดตัวแรกนะคะว่าเขาออกเสียงอะไรก็คือมันเป็นเสียงก็คือเสียงโฟนิกนั่นเอง เสียงที่เป็นพื้นฐานหรือต้นเสียงที่จะช่วยให้เรานะคะสามารถสะกดได้นะคะ สะกดได้แล้วก็รู้ในเรื่องของการสะกดภาษาอังกฤษว่าจะสะกดยังไงนะคะ และแน่นอนวันนี้เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ เรื่อง alphabet นะคะ alphabet ก็คือตัวอักษรภาษาอังกฤษนั่นเอง ซึ่งมีกี่ตัวเอ่ย มีกี่ตัวคะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษมีกี่ตัวนะคะ มี 26 ตัวนะคะ มี 26 ตัวที่คุณจะได้เรียนรู้นะคะ แต่วันนี้นะคะ ทุกคนจะต้องสามารถสะกดชื่อเป็นภาษาอังกฤษให้ได้นะคะ ต้องสะกดชื่อเป็นภาษาอังกฤษให้ได้นะคะ และบางคนนะคะก็ยังเขียนไม่ถูกนะคะ เขียนภาษาอังกฤษไม่ถูก ซึ่งตัวภาษาอังกฤษเนี่ยเขียนง่ายมากๆเลยนะคะ แบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือตัวที่เป็นพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวที่เป็นพิมพ์เล็กนะคะ ลักษณะของการเขียนนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ที่เขียนให้ถูกต้องนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยมองละเลยโดยเฉพาะคุณครูนะคะ เวลาที่ตรวจงานเด็กนะคะ ตัวที่ผิดมากที่สุดรู้ไหมคะว่าเป็นตัวไหนนะคะ ตัวที่ผิดมากที่สุดคือตัว J ค่ะ ตัว J นะคะ ตัว J นะคะ แล้วก็ตัว P นะคะ ตัว P นะคะ แล้วก็ตัว Y นะคะ ตัว Y เนี่ย3ตัวนี้นะคะ ตัว J ตัว P ตัว Y นะคะ เป็นตัวที่นักเรียนเขียนผิดเยอะมากๆนะคะ เขียนผิดเยอะมากๆ แล้วถ้าเปิดเทอมนะคะ ครูก็จะตรวจเหมือนกันนะคะ จะให้นักเรียนคัดเช่นเดียวกันนะคะ แล้วคุณจะได้รู้ทำไมถึงผิดนะคะ เพราะว่าบางคนโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะชอบเขียนตัว J ขึ้นข้างบนนะคะ ชอบเขียนหางข้างบนนะคะ ตัวพิมพ์เล็กโดยเฉพาะตัวพิมพ์เล็กจะเขียนผิดกันเยอะมากนะคะ แล้วก็ตัว I บางคนนะคะ ตัว I บางคนก็ชอบเขียนผิดนะคะ แต่ว่าตัวที่เยอะที่พบบ่อยมากที่สุดคือตัว J ตัว P แล้วก็ตัว Y นะคะที่นักเรียนชอบเขียนผิดนะคะ เดี๋ยวจะให้เปิดเทอมมาแน่นอน นักเรียนจะได้คัดอย่างแน่นอนนะคะอ่ะคราวนี้นะคะมาดูการเปรียบเทียบสระกันหน่อยหนึ่งนะคะ ทำไมเปรียบเทียบพยัญชนะโทษทีนะคะทำไมต้องเปรียบเทียบพยัญชนะนะคะ เพราะว่าการเปรียบเทียบพยัญชนะนะคะ เพื่อเป็นพื้นฐานเลยนะคะ ว่านักเรียนเนี่ยจะสะกดภาษาอังกฤษได้ยังไง แล้วทำไมบางคนถึงสะกดไม่ได้และนี่ก็เป็นพื้นฐานในการอ่านภาษาอังกฤษด้วยนะคะ เพราะเวลาเอามาเปรียบเทียบกับภาษาไทยแล้วนะคะ คุณสามารถแทนเสียงแล้วคุณก็สามารถอ่านได้ด้วยนะคะ มาดูตัวแรกเลยนะคะ ตัวแรกเลยที่ครูจะบอกตัวแรกแทนตัว K นะคะ ออกเสียงเป็น k จะแทนตัวกอไก่ จำให้แม่นนะคะ ถ้านักเรียนสามารถจำให้แม่นการเปรียบเทียบพยัญชนะกับเปรียบเทียบสระถ้าคุณจำได้แม่นนะคะ แน่นอนนะคะ คุณสามารถสะกดชื่อทุกคนที่อยู่บนโลกนี้ได้อย่างแน่นอน ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงสุดๆนะคะ ต่อมาตัว KH นะคะ KH เป็นขอไข่ คอควาย คอระฆัง ขอไข่ คอควาย คอระฆัง ต่อมา NG เป็นเสียงงใช่ไหม งองูนะคะ เป็นเสียงงองู ซึ่งฝรั่งเขาจะไม่มีเสียงงองูนะคะ เขาจะออกเสียงงองูพยาตัวงองูเนี่ย ตัวงองูเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ตรงเลยนะคะ เพราะมันจะออกงคือนะคะอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเสียงจะออก nasal ก็คือเสียงจะ ออกนาสิกก็คือเสียงออกจมูกนั่นเอง แต่ถ้าเวลาเรา ออกเสียงโดงองูโดยการปิดจมูกคุณจะออกเสียงไม่ได้ ไม่เชื่อลองปิดจมูกดูนะคะ แล้วเราออกเสียงว่างองูอ่ะจะออกเสียงงองูไม่ได้นะคะ เพราะว่าพื้นฐานเสียงจะออกจมูกนะคะ ng แทนตัวงองูเนาะโอเค ต่อมา ch แทนตัวจอจานชอชิง ชอช้าง ชอเชอนะคะ y แทนตัวยอหญิง D แทนตัวดอเด็ก ดอชดา T ออกเสียงเป็น t ตอเต่า ตอประตัก นะคะ TH ถอถุง ถอฐาน ทอทหาร ทอนางมุนโท ทอทง ทอผู้เฒ่า แต่สังเกตว่า TH นี่เยอะมากนะคะ ต่อมา N แทนตัวนอหนู นอเณร B แทนตัวบอใบไม้เสียง B นะคะ ต่อมา P ปอปลา PH ผอผึ้ง พอพาน พอสำเภา ต่อไป F for ฟันอ่ะฝอฝา ฟอฟัน M มอม้า M ก็เช่นเดียวกันนะคะลืมบอกนะคะ N N ก็ออกเสียงไม่ได้นะคะ ถ้าคุณเป็นหวัดหรือปิดจมูกไว้ นอหนู N ก็จะออกเสียงไม่ได้นะคะ M ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าปิดจมูกปุ๊บ ถ้าเป็นหวัดปุ๊บจะออกเสียงไม่ชัดนะคะ Y แทนตัวยอยักษ์ R แทนตัวรอเรือ L ลอลิง ลอจุฬา W วอแหวนวัวนะคะ S ซอโซ่ ทอรอ สอสลา สอฤษี สอเสือ อะไรที่ออกเสียง จะเป็นตัว S นะคะ ต่อไปเสียงนี้นะคะเป็นเสียงฮอนกฮูกนะ โทษทีนะ ตัวนี้เป็นตัวฮอนกฮูกนะคะ ฮอนกฮูก ต่อไปนะคะ ต่อไปเรามาดูกัน มาดูที่ vowel นะคะ ก็คือสระนะคะ ตัวสระคือตัวอะไรนะคะ ตัวสระนะคะที่เราใช้นั้นนะคะวิธีการนะคะ มีอยู่ 5 เสียงด้วยกันนะคะ 5 เสียงหลักๆที่คุณจะใช้ในการออกเสียงนะคะยกมือขึ้นมา นับตามครูนะคะ แล้วออกเสียงตามนะตอนแรกเราจะท่อง A E I O U ถูกไหมคะ A E I O U คราวนี้เปลี่ยนใหม่ อันนี้คือชื่อของมันคือตัว A ตัว E ตัว I ตัว O ตัว U แต่เสียงของมันคือ A E I O A A E I O A A E I O A อันนี้คือเสียงที่แท้จริงเวลาที่คุณสะกดนั้นมันจะง่ายมากนะคะ ง่ายในการสะกดคำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำใดก็แล้วแต่อย่างเช่นคำว่า cat อย่างเช่นคำว่า cat ถูกไหมคะ k a t cat k a t cat ถ้าคุณจะออกเสียงว่า cat cat เป็นไปไม่ได้นะคะ ชื่อมันชื่อ A แต่ว่าเสียงของมันคือ a ก็จะกลายเป็น k a t cat นี่คือหลักการแล้วก็เป็นเหตุผลว่าทำไมคนไทยหรือเด็กไทยถึงสะกดไม่ได้สักทีนะคะ นี่ก็คือเหตุผลนะคะ อย่าลืมไปท่องนะ a e i o a a e i o a นะคะ อันนี้เป็นพื้นฐานง่ายๆนะคะ ต่อไปคุณมาดูนะคะ การเปรียบเทียบซึ่งมีสระแปลกๆให้คุณได้ดูด้วยนะคะมาดูมีสระอะไรบ้างทำไมมันเยอะขนาดนี้นะคะ อันนี้สระคุณจะได้ยินสระแปลกๆนะคะ สระแปลกๆด้วย แปลกขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปฟังกันนะคะ ว่าจะแปลกขนาดไหน โอเคนะตัวแรกนะคะ ตัว A แอะนั่นเอง จะมีเสียงอะไรบ้าง ตัว A ก็จะมีเสียงอะอะนะคะ แล้วก็คือตัวไม้หันอากาศนะคะ แล้วก็ R นะคะ ต่อไป AM ออกเสียงเป็นอัมอาร์ม I นะคะ ตัว I ออกเสียงเป็น e e ตัว U ออกเสียงเป็นอึอืออุอูนะคะ ตัว E เอ แล้วก็ตัวนี้ก็คือเช่นคำว่า n นะคะ เติม n เข้าไป en จะกลายเป็นสระ n ตัวนี้ก็คือตัวไหนก็ได้ที่สะกดลักษณะแบบนี้นะคะ เช่นคำว่าเป็น เต็ม อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ ต่อมาคือ a นะคะ ae ออกเสียง ae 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 จะออกเสียงเป็น a a นะคะ o จะเป็น o o อ o o e จะเป็นเอเอ a I จะเป็น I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  นะคะI ตัวนี้ก็ได้นะคะ เห็นไหมสระ I เคยมีไหมคะไม่มี มีในนี้นะคะ ต่อไป I A จะเป็นเอียเอียนะคะ U A จะเป็นเอือเอืออัวอัวนะคะ A O จะเป็นเอาอาวนะคะ U I จะเป็นอุยอุยอุยนะคะเคยเจอไหมสระอุยสระอุยไม่มีเนาะO I จะเป็นโอยกับโอยนะคะ เช่นชื่อของคุณครูนะคะโอยนะคะ ต่อไป O E I ก็คือเอยนะคะสระเอยเนาะ U A I เอยอวยนะคะอวยนะคะ สามารถสะกดได้นะคะ I U สระอิวมีไหมสระอิว E O เอวนะคะ A E O L นะคะ L E O เอียวนะคะ R U จะเป็นตัวรึตัวรือ R I จะเป็นออกเสียงเป็นรินะคะ เช่นคำว่าริดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไป R O E ตัวเรอ L U นะคะ ตัวรึรือนะคะ ซึ่งไม่ได้ใช้แล้วนะคะ สองตัวเนี้ย วิธีการมันเป็นพื้นฐานทำไมคุณต้องรู้นะคะ ถ้านักเรียนมีสมุดนะคะ กรุณาจดลงสมุดด้วยการทั้งการเปรียบเทียบสระแล้วก็การเปรียบเทียบพยัญชนะ วิธีการสะกดคุณจะต้องเอาพยัญชนะขึ้นมาก่อนนะคะ พยัญชนะขึ้นมาก่อน แล้วก็ตามด้วยสระนะคะ พยัญชนะตามด้วยสระ เช่นคุณต้องการจะเขียนคำว่าชนะชนะใช่ไหมคะ คุณก็มาดูว่าตัวชอช้างคือตัวอะไรนะคะ เมื่อกี้เนาะชอช้างคืออะไรคะชอช้างคือ ch ชะใช่ไหมเป็นชอช้างแล้ว ต่อไปก็ตามด้วยสระ อะชะใช่ไหมคะ ต่อไปนอหนูก็คือตัว N ถูกไหมคะ แล้วก็สระอีกทีนึงก็คือตัว A ก็เป็น C H A ชะนะก็คือ N A นะคะ คุณก็จะสะกดได้นะคะ เป็นหลักพื้นฐานในการสะกดนะคะ เดี๋ยวพอเปิดเทอมมานะคะ คุณจะได้ฝึกสะกดแน่นอนนะคะ แต่ว่าในช่วงที่เกิดวิกฤตอย่างนี้แล้วคุณเรียนที่บ้านนะคะ กรุณานะคะ ไปจำมาการเปรียบเทียบพยัญชนะกับการเปรียบเทียบสระนะคะ เวลาที่คุณมาเรียนนะคะ ก็จะได้ช่วยคุณมากยิ่งขึ้นนะคะจำไว้ไม่เสียหลายคุณสามารถสะกดชื่อทุกคนได้อย่างแน่นอนนะคะ โอเค ต่อไปมาดูเนื้อหาถัดไปนะคะ อันนี้เป็นแค่พื้นฐานเนาะครูอธิบายเกริ่นในเรื่องของการเปรียบเทียบพยัญชนะ การเปรียบเทียบสระไปแล้ว คราวนี้มาเข้าสู่เนื้อหาของเรานะคะ เนื้อหาของเรานะคะ คุณครูก็จะสอนในหน้านี้นะคะสิ่งที่ครูสอนมีในหนังสือนะคะ ก็คืออยู่ในหน้า Your Space 1 นะคะ หน้าที่ 8 นั่นเองนะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องของ 3 คนนี้นะคะ เล่าเรื่องแล้วก็ได้ฟังไปแล้วก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับการแนะนำตัว ซึ่งมีหลายๆคนส่งแล้ว แต่ก็ยังมีบางคนที่ยังไม่ส่งนะคะ ครูติดตามอยู่นะคะ คุณสามารถย้อนไปส่งได้นะคะ วันนี้นะคะในหัวข้อก็คือข้อที่ 3 ข้อที่ 4 นะคะ แล้วก็ข้อที่ 5 เนาะ เนี่ยเราจะได้ทำกันนะคะ ก็คือเนี่ยคือลักษณะของหนังสือนะคะทำไมครูเอาเนื้อหาง่ายจังเลย อันนี้คือมีข้อมูลในหนังสือให้คุณนะคะ มาดูคำศัพท์ก่อนนะคะ ที่คุณจะได้เรียนก็คือ watch name how spell vowel consonant นะคะ ก็คือคำเมื่อกี้นะคะ คำเมื่อกี้คือคำศัพท์ที่เราจะได้เรียนคือ what อะไร name ชื่อ spell spell คือการสะกด vowel สระ consonant พยัญชนะนะคะ แค่นี้นะคะคำศัพท์ที่เราจะเรียน คราวนี้มาฟังกันนะคะว่าทบทวนอีกรอบนึงว่าคุณออกเสียงถูกไหม A B C D E เนี่ยชัดเจนหรือเปล่านะคะ โอเค พร้อมแล้วเริ่มนะคะ
Welcome. Exercise 3. Listen and repeat.
พูดตามด้วยนะ
A B C D E F G H I J K L M N O P.
Q R S T U V W X Y Z.
Z โอเคนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการออกเสียงนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมนะคะ ในการออกเสียงด้วยนะคะ ถือว่าเป็นพื้นฐานเลยบางคนเนี่ยท่องไม่ได้นะคะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องโกหกเลยนะคะ นี่คือเรื่องจริงนะคะ นักเรียนอยู่ม.1 บางคนไม่สามารถท่องได้ ดังนั้นนักเรียนต้องท่องให้ได้นะคะจำให้แม่น เขียนตามคำบอกปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บนะคะ เขียนให้ถูกต้องเลยนะคะ โอเค
Welcome.
ในส่วนเนื้อหานะคะเขาก็จะแบ่งออกเป็น2อย่างก็คือตัวที่เป็น vowel ก็คือสระ A E I O R A E I O U นั่นเอง นอกนั้นจะเป็น consonant นะคะ
Welcome.
consonant ก็คือ
Exercise 5. Listen
consonant ก็คือพยัญชนะนั่นเองนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของการสะกดชื่อนะคะ นักเรียนฟังนะคะ ให้ฟังนะคะ ว่าเขาน่ะสะกดชื่อคนคนนั้น โดยมีตัวอักษรใดบ้างนะคะ ตัวอักษรพยัญชนะใดบ้าง สระใดบ้างนะคะ แล้วลองพิมพ์ใต้คลิปเนี่ยขณะที่คุณฟังนะคะ ว่าคุณฟังอ่ะแม่นหรือเปล่า เมื่อกี้ครูให้ฟังสำเนียงเขาไปแล้วนะคะ ตัว A ถึง Z น่ะนะคะ ดังนั้นคราวนี้จะเป็นการสะกดชื่อ เขาจะบอกชื่อมาก่อนแล้วบอกว่าสะกดยังไงนะคะ โอเค พร้อมแล้วเริ่ม
And write. 1.
What's your family name?
Kimura.
How do you spell your name?
K I M U R A.
2.
ข้อที่2
What's your family name?
Murphy.
How do you spell your name?
Murphy.
3.
What's your family name?
Singh.
How do you spell your name?
Singh.
4.
What's your family name?
Thompson.
How do you spell your name?
Thompson.
5.
5.
What's your family name?
Jones.
How do you spell your name?
Jones.
6.
What's your family name?
Kozlowski.
How do you spell your name?
K O Z L O W S K I.
โอเค จบไปแล้วนะคะกับการฟังชื่อนะคะ เขาถามว่า What's your family name ก็คือเขาถามว่าครอบครัวของคุณหรือนามสกุลของคุณเนี่ยคืออะไร แล้วเขาก็พูดมา แล้วเขาก็ถามว่า How do you spell สะกดยังไงครับ สะกดยังไงครับ นะคะ คราวนี้เขาก็สะกดให้ฟัง ดังนั้นสิ่งที่ครูจะเน้นก็คือการสะกดนะคะ ทำไมต้องสะกดขนาดนั้นคะคุณครูคะ เวลาที่คุณนะคะมี call center โทรมาที่เป็นต่างชาติแล้วเขาให้สะกดคุณจะต้องแม่นนะคะ จะต้องแม่นนะคะ ดังนั้นนะคะ เดี๋ยวมาฟังอีกรอบหนึ่งแล้วดูไปพร้อมๆกันนะคะ ว่านักเรียนฟังถูกต้องไหม โอเค พร้อมนะคะ พร้อมแล้วเริ่มเลย
Welcome. Exercise 5. Listen and write. 1.
What's your family name?
Kimura.
คิมมูล่า
How do you spell your name?
K
K
I
I
M
M
U
U
R
R
A.
A นะ
2.
คนที่สอง
What's your family name?
Murphy.
How do you spell your name?
Murphy.
มัวฟี
3.
คนที่สาม
What's your family name?
Singh.
How do you spell your name?
Singh.
Singh.
4.
What's your family name?
Thompson.
How do you spell your name?
Thompson.
Thompson.
5.
What's your family name?
Jones.
How do you spell your name?
Jones.
Jones.
6.
What's your family name?
Kozłowski.
How do you spell your name?
K O Z L O W S K I.
เป็นยังไงบ้างคะ คนสุดท้ายจะเป็นคนที่ชื่อยาวมากๆนะคะ ถือว่าเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆก็จริงนะคะ แต่บางคนเนี่ยนะคะ พอบอกว่าเฮ้ยนักเรียนสะกดชื่อเป็นภาษาอังกฤษสิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังมีลืมมีอะไรบ้างนะคะ ดังนั้นครูก็เลยจะต้องเน้นนิดนึงนะคะ ในการสะกดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ2ตัวนี้นะคะ2อย่างนี้นะคะคำนี้จะอ่านเป็นคำนะคะคิมูระอย่างนี้นะคะ แต่ตัวเนี้ยถ้าเมื่อไหร่ที่มีตัวขีดขีดข้างๆเนี่ยนะคะ เขาจะต้องอ่านเป็นตัวนะคะ อ่านเป็นตัว เวลาที่เขาถามจะต้องเวลาที่สะกดนะคะ จะอ่านทีละตัวอักษร ตัวอักษร ตัวอักษร เขาไม่ได้ถามเป็นคำ ส่วนด้านนี้เป็นคำนะคะ ส่วนด้านนี้เป็นการสะกดนะคะ spell คือการสะกดนะคะก็จบไปแล้วนะคะกับเรื่องนี้คราวนี้นะคะ ชิ้นงานของคุณหลังเรียนคืออะไรนะคะ ให้นักเรียนถ่ายภาพตนเองนะคะ ให้นักเรียนถ่ายภาพตนเองนะคะ แล้วก็สะกดชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนเนี่ยอัดคลิปเสียงของตัวเองนะคะ โดยสะกดชื่อตัวเองนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ เช่นครูมีรูปของครูมาเสร็จปุ๊บใส่ชื่อใส่นามสกุลมาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เน้นใส่ชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ หลังจากนั้นคุณก็อัดเสียงในอัดคลิปนะคะ อัดคลิปเสียงในการสะกดชื่อ เช่น ชื่อของครูออนรัชนีใช่ไหมคะ O R N R A T C H A N E E ออนรัชนี และอีกอันนึง Nanthisa N A N T H I S A นะคะ นักเรียนจะต้องสะกดชื่อของตัวเองให้ถูกต้องนะคะ เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ ที่นักเรียนสามารถทำได้อยู่แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีนะคะ Thank you for attention. See you next time. สวัสดีค่ะ.